กราบเรียนนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรียนคณะรัฐมนตรีและสวัสดีสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะการแถลงในวันนี้จะเป็นการแถลงเพื่อแสดงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นตั้งใจถึงการทำงานของรัฐบาลให้กับทุกภาคส่วนได้รับรู้และสื่อสารไปยังสาธารณชนให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องทั่วถึงและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โอกาสนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะแถลงแล้วนะคะกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ใจเย็น
ก็บอกว่าเราอันนี้เป็นเราพิจารณา เราก็บอกว่าเราก็จะพยายามเอาข้อสังเกตเข้ามาเพิ่ม เน้นเรารัฐบาลเราเน้นเรื่องความยั่งยืนทางการพัฒนาว่าให้เกิดจำนวนที่
พี่นายเข้ามา ท่าน ครับพี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวไทยผ่าน สื่อมวลชนที่อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมและคณะมนตรี นะครับได้ มีการประชุมนัดพิเศษเป็นครั้งแรก นะครับซึ่ง เราก็ได้มี การรับทราบถึงวาระ สำคัญสำคัญซึ่งผมจะขออนุญาตสรุปสั้นๆดังนี้นะครับ 1ที่ประชุมคณะมนตรี นะครับได้พิจารณาร่าง นโยบายของรัฐบาล ที่จะทำการแถลงต่อรัฐสภา ซึ่งเรากำลัง รอคำยืนยันจากทางท่านประธานรัฐสภาอยู่นะครับก็คาดว่า คงเป็นต้นสัปดาห์หน้านะครับซึ่ง ที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบนโยบายของรัฐบาล มีสาระสำคัญ ก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า4ด้านซึ่งได้แก่ปัญหาเศรษฐกิจนะครับเรื่องการลดรายจ่ายลดค่าครองชีพ ให้กับพี่น้องประชาชน เราจะผลักดันโครงการคนละครึ่ง นะครับลดค่าเดินทางค่าขนส่ง และค่าพลังงานเพื่อสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ มีค่าครองชีพมีรายจ่ายที่ลดลง และนอกจากนั้นในด้านการพลังงานเราก็จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้สามารถใช้พลังงานทดแทนได้มากขึ้นสะดวกขึ้นและง่ายขึ้น เรื่องปัญหาของความมั่นคงกรณีพิพาทไทยกัมพูชา นะครับเราก็จะใช้มาตรการทางการทหาร นะครับและทางการทูตควบคู่กันไปเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทย และรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาติ นอกจากจะต้องเร่งรัดทำระบบเตือนภัย ป้องกันภัย เราจะต้องปรับปรุงระบบมาตรการการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็ว ทันสถานการณ์ซึ่งจะต้องแก้กฎระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐได้ดำเนินการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยสะดวกคล่องตัว และแก้ปัญหาให้พวกเขาได้เร็วที่สุด โดยไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดระเบียบป้องกันการรั่วไหล และป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันได้ ปัญหาภัยสังคมรัฐบาลจะดำเนินการปราบปราม อย่างจริงจังเข้มงวดและเด็ดขาดกับกระบวนการค้ายาเสพติดการพนันการพนันออนไลน์สแกมเมอร์เครือข่ายฉ้อโกงประชาชน ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน เป็นภัยทางเศรษฐกิจ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนี้จะต้องถูกดำเนินคดี อย่างร้ายแรง อาจจะถึงต้องออกจากราชการไว้ก่อน แล้วตามด้วยการดำเนินคดีทางอาญาทุกกรณีเรื่องนี้รัฐบาลจะเอาจริงนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านภัยสังคมให้ผ่านพ้นไปให้ได้ รัฐบาลนี้มีนโยบายที่ชัดเจน ที่จะไม่สนับสนุน ธุรกิจการพนัน ไม่มี Entertainment Complex แบบมีคาสิโนนะครับและไม่มีการพนันออนไลน์ ที่ถูกกฎหมาย นะครับ นอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะราคาข้าวราคามันสำปะหลัง และสินค้าเกษตรอีกหลายชนิด ซึ่งเราจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะปุ๋ย และจะป้องกันปราบปรามขบวนการลักลอบนำผลผลิตการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาประเทศไทย โดยไม่ถูกกฎหมาย ซึ่งจะทำให้ราคาสินค้าทางการเกษตรของเราเนี่ยไม่สามารถโงหัวขึ้นได้นะครับอันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากนะครับและเราก็จะ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพ การผลิตภาคเกษตรให้เป็นเกษตรอัจฉริยะ เราจะจัดทำระบบการสาธารณสุขให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงและสะดวกที่สุดและปฏิรูปกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับประเทศไทยนะครับ ในการที่จะรับมือกับ เทคโนโลยีที่ ผันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ เราจะเข้านำประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำเพื่อสร้างศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยในเวทีโลก และในด้าน นิติบัญญัตินะครับรัฐบาล จะจัดให้มีการทำประชามติ การแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดทำ รัฐธรรมนูญใหม่ ในวันที่มีการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วไปครั้งหน้า ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับ ตัวผมเองในฐานะนายกรัฐมนตรี ผมจะยุบสภาผู้แทนราษฎร ภายใน4 เดือนนับตั้งแต่วันแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา ซึ่งคาดว่า เรา จะยุบสภานะครับภายใน สิ้นเดือนมกราคม 2519 เพื่อคืนอำนาจ ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้พวกเขาได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ภายในเดือนมีนาคม หรืออย่างช้าต้นเดือนเมษายน 2519 ทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะได้กำหนดต่อไปนะครับ ในวันนี้คณะมนตรีได้เห็นชอบและได้ ให้ผม ได้ทำหนังสือลงนามในหนังสือกราบเรียนประธานรัฐสภาเพื่อขอแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราได้ขอความกรุณาท่านไปว่าขอให้ดำเนินการในช่วงระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน แต่ไม่ใช่ 3 วันนะครับเราก็ขอท่านให้ดำเนินการเหมือนรัฐบาลชุดอื่นๆก็คือใช้เวลาแถลงนโยบายและมีการฟัง คำอภิปรายจากสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด 2 วันนะครับ ต่อไป ก็คือ คณะมนตรีได้กำหนดรูปแบบแนวทางการประชุมคณะมนตรี และกรอบเวลาในการนำเสนอโครงการต่างๆพร้อมทั้งเอกสารประกอบการพิจารณาในที่ประชุมคณะมนตรี โดยได้แจ้งให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องปรับระยะเวลาการทำงานให้มีความรวดเร็วกระชับลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น และลดความซ้ำซ้อนให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้จะต้องถูกต้องมีความถูกต้องตามระเบียบของ ราชการและก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ เนื่องจากรัฐบาล มีข้อจำกัดด้านเวลาทุกหน่วยจึงต้องปรับตัวให้เป็นไปตามกรอบเวลาการดำเนินงานของรัฐบาลเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและแก้ปัญหาให้ประชาชนได้เร็วและมากที่สุดนะครับคณะรัฐมนตรี ของผมทุกท่านทุกคนนะครับ ต้องพร้อมทำงานตลอดเวลา วันหยุดไม่มีสัปดาห์ละ7วันนะครับ ทำได้ โดยที่ไม่มี ความ ละล้าละลังใดๆนะครับซึ่งจะเป็นการทำงานในมิติใหม่ของคณะรัฐมนตรีของประเทศไทย คณะรัฐมนตรีของพี่น้องประชาชน และการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็จะดำเนิน ขึ้น ตามความจำเป็น ไม่จำเป็นที่จะต้องประชุมสัปดาห์ละ1ครั้งเนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลาถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเร่งผลักดันนโยบาย ต่างๆเพื่อนำไปสู่พี่น้องประชาชนแล้วนะครับเราอาจจะมีการ ประชุมคณะรัฐมนตรีมากกว่าสัปดาห์ละ1วันนะครับในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน เพราะปัญหาของประเทศนะครับเรารอไม่ได้นะครับก็ นี่ก็คือ การหารือนะครับ อย่างคร่าวๆในการประชุมคณะรัฐมนตรี นัดพิเศษในวันนี้นะครับวันนี้พวกเราทุกคน ได้รับ ต้องเรียกว่าต้องได้รับ พรอันประเสริฐจากฟากฟ้านะครับ แล้วก็ มีความปลื้มปิตินะครับรู้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทาน กำลังพระทัยจากองค์พระประมุขของชาติพวกเราทุกคนพร้อมแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเต็มใจทุ่มเทเป็นอย่างยิ่งที่จะ รับราชการบริหารราชการแผ่นดินนะครับสนองพระเดชพระคุณ นะครับสนองพระมหากรุณาธิคุณและตอบสนอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปครับขอขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการแถลงเจตนารมณ์และนี่ก็เป็นทั้งหมดของนโยบายแล้วก็มาตรการต่างๆที่ท่านนายกพร้อมกับคณะรัฐมนตรีพร้อมที่จะทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติค่ะ
ครับ จบนะ ครับ
สำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันอีกครั้งในโอกาสต่อไปขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ ดึกแล้ว นะ เดี๋ยวไว้ถามกัน แต่ละคนโอเค โอเคปิกบ้านเถอะครับครับ
ได้มีการแถลง ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งเนื้อหาสาระสำคัญนะคะที่คุณอนุทินท่านนายกรัฐมนตรี มีการแถลงค่ะคุณผู้ชมก็คือ เนื้อหาของร่างนโยบายที่จะมีการยื่น คำร้องต่อไปยังท่านประธานรัฐสภาเพื่อที่จะขอให้เปิดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ขอให้รัฐบาลนั้นมีการแถลงนโยบายนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์แถลงนะคะคุณผู้ชมก็ยืนยันว่าขอระยะเวลาในการแถลงนโยบายในช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 แต่ว่าอาจจะขอระยะเวลาประมาณ 2 วันนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็เนื้อหาสาระในวันนี้ค่ะคุณอนุทินก็ได้มีการ แถลง ร่างนโยบายซึ่งเน้น ทั้ง 4 ด้านนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็เรื่องแรกนะคะ ซึ่งเรื่องแรกนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าในร่างของ ก็จะให้ความสำคัญเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเป็นหลักนะคะรวมถึงส่วนเรื่องที่2ค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของปัญหาชายแดนกัมพูชานะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะใช้มาตรการทางทหารแล้วก็ทางการทูตควบคู่กันไปเพื่อที่จะรักษาอธิปไตยของประเทศไทยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องภัยพิบัติต่างๆก็จะเร่งรัดระบบโดยเฉพาะระบบการเตือนภัยนะคุณผู้ชมก็จะเร่งรัดให้มีความรวดเร็วแล้วก็มีการแก้ระเบียบต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะส่วนเรื่อง ที่3ค่ะคุณผู้ชมทั้งเรื่องทางด้านของสังคมก็ เมื่อสักครู่นี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้นะคะก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดนะคะรวมถึงการพนันออนไลน์ค่ะเมื่อสักครู่นี้ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลชุดนี้จะไม่สนับสนุน ธุรกิจการพนันนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่มี Entertainment Complex อย่างแน่นอนไม่มีการพนันที่ถูกต้อง การพนันออนไลน์ที่ถูกต้องด้วยนะคะนอกจากนี้รัฐบาลก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทางด้านการเกษตรนะคะช่วยเหลือพี่น้องที่มีปัญหาทางด้านของการเกษตรซึ่งก็ ยืนยันว่าจะมีมาตรการในการช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะคะแล้วก็จะเป็นการ มีการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพเพิ่มทักษะให้กับเกษตรกรด้วยนะคะในด้านของนิติบัญญัติก็ยืนยันว่าจะให้มีการ ทำประชามติเพื่อที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญนะคะโดยที่จะให้ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็จะให้ประชาชนนั้นได้ลง แสดง ขออภัยนะคะก็คือให้ประชาชนนั้นได้ลงประชามติในวันที่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ท่านเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกยืนยันว่าจะมีการ เลือกตั้งอย่างแน่นอนในช่วง ปลายเดือนมีนาจนถึงอาจจะเลยไปถึงในช่วงของระยะเวลาในช่วงต้นเดือนมีนาของปีเมษาของปี 2569 นะคะและนอกจากนี้ค่ะคุณอนุทินก็ยืนยันว่าคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้เห็นชอบให้ตนเองนั้นทำ ลงหนังสือลงนามเพื่อที่จะเรียนไปยังประธานรัฐสภาเพื่อที่จะขอให้มีการแถลงนโยบายในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะคะระยะเวลาซึ่งทางครม.นั้นขอไว้2วันซึ่งก็มีการกำหนดไว้ว่าตั้งแต่วันที่28จนถึงวันที่30ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าคณะรัฐมนตรีของตนเองนั้นจะต้องทำงานตลอดเวลาไม่มีวันหยุดนะคะแล้วก็จะทำงานตลอด7วันไม่มีความละล้าละลานใดๆนะคะเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกก็ยืนยันนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ค่ะท่านนายกก็ได้เปิดเผยภายหลังจากที่มีการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะคะวันนี้เมื่อสักครู่นี้ท่านนายกระบุว่าวันนี้พวกเราทุกคนได้รับพรอันประเสริฐจากฟากฟ้านะคะแล้วก็รู้สึกมีความปลื้มปิติแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานพระทัยจากองค์พระประมุขของชาติของพวกเรานะคะแล้วก็ยืนยันว่าคณะรัฐมนตรีนั้นมีความยินดีแล้วก็ตั้งใจที่จะทุ่มเททำงานเพื่อที่จะบริหารราชการแผ่นดินสนองพระเดชพระคุณแล้วก็สนองต่อพี่น้องประชาชนนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปก็คือเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวจากทำเนียบรัฐบาลนะคะการแถลงมติครม.ครั้งแรก ของคณะรัฐมนตรีของคุณอนุทินนะคะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามสวัสดีค่ะ